สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุคนสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้องก็มาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ สำหรับในคลิปนี้เกดจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศสามีเอารถแทรกเตอร์ไปช่วยถอนต้นไม้ที่บ้านเพื่อนของเขาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ How's Abby doing? Huh? Where's Nikki? Huh? Where's Nikki? You want to go see Nikki? <laughs> นี่นะคะ บ้านเพื่อนของสามีค่ะ นี่แหละค่ะ บริเวณบ้านของเขา วันนี้สามีก็จะเอารถมาขุด ถอนรากถอนโคนต้นไม้ให้กับเขานะคะ เกดก็เลยพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เขาชื่อแอบบี้ แอบบี้ นี่เขาชื่อแอบบี้นะคะ เติมลมยางก่อนนะคะ เพราะว่าลมอ่อน ตัวเองก็มีแต่ใช้ใช้ใช้ไม่เคยได้เติมสักที เพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่องปั๊มลมนะคะ เนื่องจากเครื่องอันเก่าน่ะเสียนะคะ สามีก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่ก็เลยไม่มีใช้ เดี๋ยวเกดพาชมบริเวณหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆเดินเข้าป่าไปสำรวจหาเห็ดกันค่ะ ป่าที่ว่านี่ก็อยู่หลังบ้านเขานี่แหละนะคะ ไม่ได้ไปที่ไหนไกลหรอกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพอจะมีเห็ดอะไรบ้างไหมนะคะ เพื่อนคนนี้ชื่อสกอตนะคะ บ้านหลังนี้เขาอยู่คนเดียวนะคะ เขาเคยมีภรรยาแต่ว่าเขาเลิกกันไปนานแล้ว ตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานะโสดนะคะ เคยมี girlfriend แต่ว่าก็เลิกกันไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังคนเดียว บ้านของเขาก็ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ ก็ขับรถมาแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ถ้ามองจากตรงนี้ไปก็จะเห็นบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเกดจะพาชมค่ะ อันนี้เป็นกระถางดอกไม้นะคะ แต่เขาทำให้เหมือนกับ บ่อน้ำในสมัยก่อนนะคะถ้าบ้านหมู่เฮาเอิ้นน้ำสางนะพี่น้อง หูจักแม่นบ่ผู้ใดเกิดทัน ฝั่งนู้นเป็นบ้านของเพื่อนบ้านเขานะคะ แล้วก็มีถัดกันไปอีกหลังหนึ่งค่ะ นี่เป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะ มองจากตรงนี้ไปก็จะเห็นบ้านเราอยู่ทางเนินเขาอีกฟากหนึ่งนะคะ โน่นเห็นไหมคะ โน่น อยู่ทางนู้น บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่บนเนินเขาทางฝั่งนู้นนะคะ นี่เกดซูมให้ดูจะเห็นหลังคาบ้านของเรานะคะ วิธีการเขาจะถอนต้นไม้ออกนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย ดูซิว่าอย่างจะใช้ได้ผลไหมกับไอ้ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ หาที่คล้องไม่เจอ หาที่คล้องไม่ได้ ขึ้นไหม หลุดออกมาแล้ว โอ้โหใช้ได้เลยวิธีนี้นะคะ ใช้ได้ดีค่ะวิธีนี้ ไม่ต้องขุดให้มันเหนื่อยนะคะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ออกไปแล้ว เขาจะเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบค่ะ เขาบอกว่ามันตัดหญ้ารอบๆยากนะคะ เขาบอกว่ามันปลูกชิดกันเกินไป เขาก็เลยจะเอาไอ้พุ่ม สีเหลืองๆเนี่ยออกให้หมดนะคะ เหลือไว้แต่พุ่มสีแดงค่ะ I think it's better that way. ตอนนี้เปลี่ยนที่คล้องเอามาคล้องใส่ไอ้ที่ตักนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนที่คล้องโซ่เอามาคล้องใส่ที่ตัก มันจะได้ดูแน่นขึ้นนะคะ ดูสิว่ามันจะเป็นยังไง Yeah, it work good, my love. Very good. วิธีนี้ใช้ได้ดีนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะถอนต้นไม้ออกลักษณะนี้ใช้วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้เป็นหัวปั๊มน้ำบาดาลแบบสมัยเก่านะคะ เขาเอามาติดไว้ตกแต่งสวนนะคะ Take motor out.
Yeah, hell
Heavy. เดี๋ยวเกดพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูในป่านิดๆหน่อยนะคะว่า มีผักป่าหรือว่ามีเห็ดอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันก็เป็นป่ากว้างอยู่นะคะ อันนี้เขามีถังอะไรเกดก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ถังอะไรไม่รู้เขาเอามาตั้งไว้ตรงนี้ เกดเห็นเขาไปหาเห็ดนะคะ เห็ดป่าเห็ด morel mushroom น่ะ เยอะแยะเลย ไม่รู้เขาไปหาที่ไหนกัน ป่าอย่างเงี้ยมันน่าจะมีนะคะ แต่ว่า เกดไปเดินมาหลายที่แล้วไม่เห็นมีสักที่เลยนะคะ ลองดู หาดูว่ามันจะพอมีให้เราได้ เห็นสักดอกบ้างไหมแถวแถวนี้นะคะ คงท่าจะยากอยู่ <laughs> เพราะว่าที่นี่มันเพิ่งจะอุ่นนะคะ สภาพอากาศเพิ่งจะอุ่นแค่เมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งจะอุ่นขึ้นมาแบบมากหน่อย 27 องศานะคะเมื่อวาน ในป่านี้เฟิร์นเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเฟิร์นที่ทานไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็ดนี่ก็เยอะนะคะนี่ คงจะเป็นเห็ดที่ทานไม่ได้นะคะ เกดคิดว่า เยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไรนะคะ เกดจะต้องไปหาหนังสือเห็ดแล้ว ยังไม่ได้หนังสือเลย ถ้าได้หนังสือเห็ดมาก็คงจะทราบว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไรบ้างนะคะ ป่านี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นโอ๊กต้นพายนะคะ ตอนนี้เกดก็มาเจอเห็ดอีกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่ในขอนไม้เช่นกันค่ะ ลักษณะเหมือนเห็ดโคนนะคะ หมวกเห็ดน่ะลักษณะคล้ายๆเห็ดโคน แต่เกดก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ขึ้นตามต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอีกเช่นกันนะคะ <laughs> พามาดูเห็ดแต่ไม่รู้จักเห็ดสักอย่างพี่น้องจ้าเบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาค่ะ <laughs> นี่อันนี้เหมือนกับมันกำลังขึ้นนะคะ ขึ้นตามต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ นี่เห็นไหม มันเป็นปุ่มๆขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ก็กำลังขึ้นนะ เหมือนกับมันกำลังเริ่มออกดอกนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเกดจะมาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ไว้ให้มันเริ่มโตก่อน ให้มันโตก่อน เนี่ย มี ออกมาตาม เปลือกไม้นะคะ นี่ต้นไม้ต้นนี้คือมันตายแล้วนะคะ ตอนนี้เกดเดินมาเจอเห็ดไอ ลักษณะมันคล้ายๆเห็ดหางไก่งวงนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า Turkey Tail นะคะ เกดก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเลยค่ะ แต่อยากมาหาเห็ดพี่น้องจ๋าก็มาเดินเข้าป่าหาดูว่า มันจะมีอะไรที่เราสามารถเก็บไปทานได้บ้างนะคะ อะไรที่เกดมั่นใจเกดก็เก็บอะไรที่ไม่มั่นใจเกดก็ไม่เก็บนะคะ นี่ก็คือมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะคะว่าเห็ดลักษณะอย่างนี้มันก็มีนะคะ เหมือนหางไก่งวงนะคะ สีมันจะเป็นออกเขียวๆ อันนี้คือมันแก่แล้วนะคะ อันนี้มีตัวไอ้ ทากนะคะ เกาะอยู่ นี่คือมันแก่แล้ว ถ้าตอนที่มันเกิดใหม่ๆนะคะ ข้างหลังมันจะเป็นสีขาวเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีขาวหมดแต่นี่คือมันแก่แล้วมันก็เป็นสีนี้ นี่แหละค่ะเกดก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเห็ดก็บอกด้วยค่ะว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ถ้าชอบคลิปเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับเพื่อนใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน และกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Very easy.